ถ้าพูดถึงตัวละครจากมหากาพย์รามเกียรติ์เนี่ยนะครับ คงไม่มีใครที่จะทรงพลัง แล้วก็เป็นที่จดจำได้เท่ากับทศกัณฐ์อีกแล้วพญายักษ์ที่ได้ชื่อว่าเป็นอมตะนะครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังไอ้ความเป็นอมตะของเขาเนี่ยมันมีเรื่องราวที่แบบสุดขั้วซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาไขปริศนาเรื่องการถอดดวงใจของทศกัณฐ์กันครับ
คำถามมันก็คือทำไมราชายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ ถึงยอมทำอะไรที่มันบ้าบิ่นขนาดนั้น ถึงขั้นยอมควักหัวใจตัวเองออกมา อะไรมันคือจุดแตกหักที่ผลักดันให้เขาต้องยอมแลกทุกอย่างเพื่อคำว่าเป็นอมตะ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
แต่เชื่อไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มาจากตัวทศกัณฐ์เองเลยนะ แต่มาจากผู้หญิงคนหนึ่งที่กลายมาเป็นชนวนของเรื่องราวทั้งหมด เธอคนนั้นก็คือนางมนโทครับ และชาติกำเนิดของเธอนี่ก็ต้องบอกว่ามหัศจรรย์มาก
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มจากนางกบผู้กตัญญูตัวหนึ่ง ที่ยอมสละชีวิตตัวเองเลยนะ กระโดดลงไปในน้ำนมพิษเพื่อช่วยเหล่าฤาษีพอพวกฤาษีรู้เรื่องเข้า ก็เลยซาบซึ้งในความดีของนางกบตัวนี้มาก ก็เลยทำพิธีบูชาไฟครั้งใหญ่เลยครับ ชุบชีวิตเธอขึ้นมาใหม่ ให้กลายเป็นหญิงสาวที่สวยงามมาก ราวกับนางฟ้าเลย แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่ามันโท ซึ่งก็แปลว่ากบนั่นแหละครับ ก่อนที่จะนำนางไปถวายตัวเพื่อรับใช้พระแม่อุมาบนเขาพระสุเมรุ
และที่นี่เองครับ บนเขาพระสุเมรุนี่แหละ ที่โชคชะตาได้นำพาทศกัณฐ์พญายักษ์เจ้ากรุงลงกาผู้ยิ่งใหญ่ มาเจอกับนางมันโทเป็นครั้งแรก และการเจอกันครั้งนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนชีวิตของทศกัณฐ์ไปตลอดกาลเลย
คือเรื่องมันเริ่มจากตอนที่เขาพระสุเมรุเนี่ยเกิดทรุดเอียงขึ้นมา พระอิศวรก็เลยต้องเรียกให้ทศกัณฐ์มาช่วยหน่อย ทศกัณฐ์ก็ใช้ฤทธิเดชทั้งหมดที่มี ดันเขากลับไปให้ตั้งตรงเหมือนเดิมได้สำเร็จ พระอิศวรก็พอพระทัยมากเลยครับ บอกว่าจะให้รางวัล แต่ทศกัณฐ์นี่สิครับ ดันเหิมเกริมถึงขั้นไปทูลขอพระแม่อุมามาเป็นมเหสีของตัวเองซะงั้น แต่เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิครับ คือทศกัณฐ์เนี่ยไม่สามารถจะแตะต้องพระวรกายอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ร้อนเป็นไฟของพระแม่อุมาได้เลย ร้อนจนทนไม่ไหวอะครับ พระนารายณ์เห็นท่าไม่ดีก็เลยแปลงกายเป็นยักษ์แก่มาเป่าหูบอกว่าแม่ สู้ไปขอนางมนโท นางกำนัลคนสวยมาแทนไม่ดีกว่าเหรอ ทศกัณฐ์ก็ดันหลงเชื่อครับ เลยเอาพระแม่อุมาไปคืน แล้วก็ขอนางมนโทมาแทน ซึ่งก็ต้องบอกว่าเขาพอใจมากนะ เพราะนางมนโทสวยมาก แล้วก็ไม่เป็นอันตรายเลยสักนิด แต่ในระหว่างทางที่กำลังจะกลับกรุงลงกานี่แหละครับ ทศกัณฐ์ดันเผลอเหาะข้ามน่านฟ้าของพญาพาลี เจ้ากรุงขิดขินเข้า และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ คือถึงแม้ว่าทศกัณฐ์จะมีตั้ง 20 มือ มีพละกำลังมหาศาลแค่ไหนก็ตาม แต่พาลีเนี่ยเขามีพรวิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือสามารถดูดพลังของคู่ต่อสู้มาเป็นของตัวเองได้ครึ่งหนึ่ง โอ้โห แค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้ มันไม่สมศักดิ์ศรีกันเลย ผลลัพธ์น่ะเหรอครับ ไม่ต้องเดาเลย ทศกัณฐ์แพ้แบบหมดรูปเลยครับ ยิ่งสู้ตัวเองก็ยิ่งอ่อนแรงลง ในขณะที่พาลีกลับแข็งแกร่งขึ้นเป็นเท่าตัว สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่แพ้นะครับ แต่ยังถูกพาลีชิงตัวนางมณโฑไปเป็นมเหสีต่อหน้าต่อตาเลย นี่คือความพ่ายแพ้แล้วก็ความอัปยศครั้งแรกที่พญายักษ์อย่างทศกัณฐ์ต้องเจอ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิครับ ความอัปยศครั้งนี้เนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้แหละครับ ที่จะทำให้ทศกัณฐ์ต้องจมดิ่งไปสู่จุดที่ต่ำที่สุดในชีวิตของเขาเลย
หลายปีผ่านไป แต่แผลในใจมันไม่เคยหายครับ ความแค้นยังคงฝังลึกอยู่ตลอด พอทศกัณฐ์รู้ข่าวว่าพาลีกำลังจะจัดพิธีอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้กับองคต ซึ่งเป็นลูกชายของตัวเองกับนางมณโฑเขาก็เลยวางแผนล้างแค้นขึ้นมา แต่เป็นแผนที่ขี้ขลาดมากครับ คือแปลงกายเป็นปูยักษ์ตัวเบ้อเริ่มเลย แล้วก็แอบไปซ่อนตัวอยู่ใต้แม่น้ำเพื่อรอจังหวะสังหารองคตที่เป็นเด็กตัวเล็ก
และนี่คือลำดับเหตุการณ์ที่นำไปสู่จุดตกต่ำที่สุดในชีวิตของทศกัณฐ์เลยนะครับ คือพาลีเนี่ยเขามองเห็นเงาของปูยักษ์แล้วก็จัดการปราบลงได้อย่างง่ายดายมาก ทศกัณฐ์ต้องคืนร่างเดิม แล้วก็ถูกจับได้ต่อหน้าทุกคนเลยครับ คิดดูสิครับพญายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ ถูกเอาเชือกธรรมดาธรรมดามามัด แล้วที่มันน่าอัปยศที่สุดก็คือ เขาถูกมอบให้ลูกของศัตรู เอาไปลากเล่นเหมือนเป็นปู เหมือนเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งเท่านั้นเอง ในวินาทีนั้นแหละครับ วินาทีที่ศักดิ์ศรีมันโดนขยี้จนไม่เหลือชิ้นดี ความสิ้นหวังทั้งหมดมันได้เปลี่ยนไปเป็นความมุ่งมั่นที่เย็นชาและแข็งแกร่ง เขาสาบานกับตัวเองในใจเลยครับว่า จะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกเป็นอันขาด
และเพื่อให้คำสาบานนั้นมันเป็นจริงขึ้นมาได้ ทศกัณฐ์ก็ได้คิดค้นวิธีแก้ปัญหาที่ต้องบอกว่าเด็ดขาดและรุนแรงที่สุด เขาตัดสินใจแล้วครับว่า ต่อไปนี้จะต้องไม่มีใครสามารถเอาชนะหรือฆ่าเขาได้อีกต่อไป
เขาเดินทางกลับไปหาฤาษีโคบุตรซึ่งเป็นอาจารย์ของตัวเองครับ แล้วก็ขอให้ทำพิธีกรรมที่มันอันตรายอย่างยิ่งยวดเลย นั่นก็คือพิธีถอดดวงใจครับ ซึ่งมันก็คือการแยกเอาพลังชีวิตแล้วก็จิตวิญญาณทั้งหมด หรือก็คือหัวใจเนี่ยออกจากร่างกายไปเลย เพื่อให้ร่างกายนั้นคงกระพันฟันแทงไม่เข้า
และวิธีนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เสกปุบปับแล้วได้เลยนะครับ มันต้องใช้เวลายาวนานถึง 9 เดือน 9 วัน แล้วก็อีก 9 นาที ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญทางเวทมนต์อย่างยิ่งยวดเลยครับ กว่าจะทำให้ความปรารถนาของทศกัณฐ์เป็นจริงขึ้นมาได้
และในที่สุดพิธีก็สำเร็จครับ ดวงใจของทศกัณฐ์ถูกถอดออกมา แล้วก็เก็บเอาไว้ในกล่องแก้วอย่างดี ซึ่งฤาษีโคบุตรก็ได้นำไปซ่อนไว้ในอาสมลึกลับของตัวเอง แต่พลังอำนาจใหม่นี้มันก็มาพร้อมกับจุดอ่อนเพียงหนึ่งเดียวเหมือนกันครับ นั่นก็คือชีวิตทั้งหมดของทศกัณฐ์ตอนนี้ได้ผูกติดอยู่กับกล่องแก้วใบนี้ไปแล้ว ถ้าหากว่ามันถูกทำลายเมื่อไหร่ เขาก็จะสิ้นใจทันที
แล้วผลที่ตามมาล่ะครับ จากการแสวงหาความเป็นอมตะแบบไร้ขีดจำกัดแบบนี้คืออะไร มันได้เปลี่ยนแปลงพญายักษ์ตัวนี้ไปมากน้อยแค่ไหน คือความเป็นอมตะเนี่ยมันเปลี่ยนทศกัณฐ์ไปเป็นคนละคนเลยครับ เมื่อต้องไม่กลัวความตายอีกต่อไป เขาก็กลายเป็นผู้ลุกรานที่โหดเหี้ยม แล้วก็เป็นที่หวาดกลัวไปทั่วทั้ง3โลกเลยครับ ทั้งหมดนี้มันเป็นไปได้ ก็เพราะว่า ชีวิตของเขามันไม่ได้อยู่ในร่างกายต่อไปแล้ว แต่มันไปอยู่ในกล่องแก้วที่ถูกซ่อนไว้เพียงใบเดียว และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ครั้งใหม่ ที่ความอัปยศในอดีตได้สร้างทรราชผู้เป็นอมตะขึ้นมาคำถามที่น่าคิดก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ เมื่อราชันผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ไม่เหลือสิ่งใดให้ต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว